มิสแกรนด์ที่เดินหมุนปุ๊บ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 แบบนั้นมา
ค่ะ ไหนแนะนำตัวสิเปิดมาละ
มิสแกรนด์เอราวัณ
ได้เลย
วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการที่อยู่ใกล้ BTS เพียงแค่ก้าวเดียว
โครงการนี้ยังมีการนำ Smart Application มาช่วยในเรื่องของการอยู่อาศัย และยังใส่ใจการใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะ
และที่สำคัญโครงการนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้น
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ Aspire Erawan Prime
Aspire เอราวัณพราม เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามไปชมพร้อมๆกับเราสองคนได้ในรายการ
แอบดู
คอนโด วันนี้ดูตั้งใจทำงานขมักเขม้นนะครับนี่คุณกำลังลงทะเบียนอะไรอยู่ฮะ
เปล่าก็คือจริงๆ ตอนนี้ก็พยายามจะใช้แอปที่ชื่อว่า Smart World ค่ะเพราะว่าได้ข่าวว่ามันจะช่วยในการใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น
อ๋อ
เขาจะมีการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นคนมาหาเราที่บ้าน หรือว่าการตั้งค่าแบบว่าไม่ให้คนรบกวน หรืออะไรหลายๆอย่างมากๆเลยได้ยินมา อยากจะเป็นไงอยากจะได้
คุณครับ
ค่ะ
สิ่งนั้นคุณไม่สามารถเป็นได้ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ลูกบ้านที่นี่
อ้าว
นี่เขาเอามาใช้กับ Aspire Erawan Prime เป็น Aspire แรกที่ได้รับการพัฒนาเอาแอปพลิเคชันในการอยู่อาศัยมาใช้ที่นี่ครับ
แอปพลิเคชันนี้ดีมากแล้วก็ช่วยในการใช้ชีวิตมากๆนะคะเขาจะมีเหมือนเป็น
ครับ
plate recognize ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือคนขับรถเข้ามาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแลกบัตรนะครับจดจำจากป้ายทะเบียนรถยนต์
ค่ะ อืม อืม
ในการเข้าออกโครงการสามารถ register ล่วงหน้าผ่านระบบได้ด้วย
ว่าใครกำลังจะมาหาเรา เราแจ้งทะเบียนนี้ให้เขาไป
ใช่ นะครับมาถึงห้องเราปุ๊บเราสแตมป์ไม่ต้องใช้สแตมป์แบบเดิม
อืม ค่ะ
เราทำ e-stamp ผ่านโทรศัพท์มือถือได้
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งใครจอดรถขวางเราอยู่เขาก็คีย์เข้าไปในระบบเจอเลยว่าเป็นรถใคร
ค่ะ โอ้โฮ
นี่คือความสะดวกสบายนะครับของแอปพลิเคชันที่มาช่วยเรื่องการอยู่อาศัยที่นี่และยังไม่พอคุณสามารถจองใช้งานพื้นที่ส่วนกลางผ่านแอปพลิเคชันได้หรือมีบืริการต่างๆผ่าน
ค่ะ ค่ะ อ ม
partner ด้านนอกกดทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันได้หมดนะฮะ
อืมมีของใหม่ของดีของเด็ดแล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในยุคนี้มาก
เขาก็ยังคิดเผื่อชีวิตแบบ New Normal เอาไว้ด้วย
ๆอืม
ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางนะฮะให้มันมีระบบระบายอากาศที่ดีมีเครื่องฟอกอากาศตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางต่างๆมีทั้งแผ่นฟิล์มนะครับลดแบคทีเรียและไวรัส
ค่ะ อ้อ ค่ะ
อยู่ตามพื้นที่ที่คุณต้องสัมผัสมีจุดติดตั้งแอลกอฮอล์ station ต่างๆ
ค่ะ
การออกแบบพื้นที่ส่วนกลางอย่างเช่นในฟิตเนสเรามีลู่วิ่งคุณจะเห็นไหมลู่วิ่งอยู่ใกล้ๆกันเขาเอา
ค่ะ
glass partition เป็นกระจกกั้นแต่ละเครื่องอุปกรณ์
โอ้โฮ
ให้เรารู้สึกสบายใจว่าเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ของเรา นอกจากจะกั้นมันไม่ได้กั้นอย่างเดียวนะมันมีความสวยงามด้วยซึ่งแบบนี้เราจะเห็นได้แต่ในซีรีส์ของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Life เท่านั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเอามาใช้ใน Aspire
ดูดี
ดูดีมากครับผมครับพื้นที่ส่วนกลางนะครับที่นี่ก็มีหลากหลายตั้งแต่ชั้น
ค่ะ
ground ที่จะมีสวนนะครับด้านนอกมีสนาม multi-sport court นะครับแล้วก็มีลู่วิ่งด้านล่างให้ใช้งานกันด้วย
ซึ่งส่วนกลางที่นี่ที่เป็นส่วนกลางหลักๆเนี่ยเขาจะอยู่ที่ชั้น 7
ชั้น 7 เนี่ยนะครับก็มีพื้นที่สระว่ายน้ำนะครับขนาดใหญ่มีพื้นที่ห้องที่ให้ใช้งานนะครับหลากหลายรูปแบบนะในเลาส์ไม่ว่าจะเป็นห้อง Battle Room นะครับเป็นห้องบอร์ดเกมมี mini theater แล้วก็ยังมีฟิตเนสขนาดใหญ่ที่มีเครื่องอุปกรณ์ต่างๆครบครันเลยครับ
จะบอกว่าความพิเศษของชั้น 7 มีอะไรรู้ไหมคุณ เขามีห้องที่เป็น unit แบบ Garden Access ด้วย
นอกเหนือจากพื้นที่ที่ชั้น 7 แล้วก็ยังมีส่วนกลางให้ใช้มากมายว่าจะเป็น co-working space นะครับมี meeting room มี lobby ซึ่งเป็นลักษณะแบบ semi outdoor
อีกอย่างหนึ่งอะคือเขามี Smart Locker ซึ่ง Smart Locker ที่เนี่ยคุณไม่ต้องเอามือไปแตะแล้วนะ เขาใช้คีย์การ์ดแตะ Smart Locker นะ คือให้ smart สมชื่อเลย
นี่ก็คือทั้งหมดที่ลูกบ้านที่นี่สามารถใช้งานกันได้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดถึงส่วนกลางแล้ว ขออนุญาตเล่ารายละเอียดโครงการให้ทุกคนได้ฟังกันหน่อย
มีไงบ้างครับ
โครงการนี้นะคะ เป็นโครงการ High Rise สูง 30 ชั้น มีพื้นที่กว่า 6 ไร่เลยทีเดียว และโครงการนี้นะคะก็มีส่วนกลางให้ถึง 3 ไร่เลย เรียกได้ว่ามีส่วนกลาง 30 จุดเลยทีเดียว
โอ้โห เยอะมากและเป็นส่วนกลางที่ได้รับการออกแบบมาจากความรู้สึกจริงๆของคนอยู่อาศัยยกตัวอย่างเช่นนะครับสระว่ายน้ำที่นี่เป็นสระว่ายน้ำที่ไม่ได้มีไว้เพื่อว่ายน้ำออกกำลังกายอย่างเดียวเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยเขาออกแบบสระว่ายน้ำให้มีจุดนั่งทำกิจกรรมนะครับรอบๆสระทั้งกับเพื่อนฝูงได้ติดต่อปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับก็ทำให้มีพื้นที่ที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีทั้งสระเด็กมีจากุซซี่ในตัว
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่รับการพัฒนาขึ้นมานะครับก็คือการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นเสมือน
ค่ะ
co-working space
Co-working space ต้องมีอยู่แล้วสิทุกที่
เขาใช้ คอนเซปต์แบบ co-working cafe คือบางทีเราเข้าไปนั่งทำงานในห้อง
อ๋อ
co-working space ครับเราอยู่ในห้องที่มันเป็นห้องทึบมันก็ไม่ได้ทำให้เราสมองปลอดโปร่งหรือคิดจินตนาการทำงานอะไรต่างๆได้ดี
ค่ะ อืมอืม
คนเดี๋ยวนี้ถึงชอบไปนั่งคาเฟ่ที่เป็นกระจกต่างๆได้มองเห็นวิวภายนอกเห็นสวนเห็นผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาที่นี่เขาก็เลยออกแบบในคอนเซปต์นั้นนะครับเพื่อให้คนได้สามารถเข้าไปใช้งานได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าคุณกลับมานะคะ นั่ง BTS นะคะ มาลง BTS สถานีช้างเอราวัณ คุณเดินมาแค่ไม่กี่ก้าวคุณกลับเข้าไปในบ้าน คุณก็จะไม่ได้ออกมาอีกเลย
เพราะคุณหายไปเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าในบ้านของคุณมีให้ครบอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วบรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
และที่สำคัญโครงการนี้นะคะ มาในราคาเริ่มต้น 1.69 ล้านบาท
โอ้โหราคาดีมากหรือเฉลี่ยเริ่มต้นประมาณ 62,600 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น
โอ้โห อยู่ใกล้
ครับ
BTS สายสีเขียวขนาดนี้
โครงการแรกก่อนหน้านี้ที่ชื่อว่า Aspire Erawan เนี่ยเขาสร้างมานะครับแล้วเมื่อรถไฟฟ้าแล้วเสร็จ operate แล้วเนี่ยโครงการด้านในเขาก็ขายหมดไปแล้ว
โอ้โห เทน้ำเทท่าเลย
ถูกต้อง Aspire Erawan Prime นี่ก็มาเกิดขึ้นอีกเป็นโครงการที่ 2 แต่อยู่ด้านหน้าติดกับรถไฟฟ้ามากขึ้นก็จะมีความสุขสบายในการเดินทางง่ายมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ห้องที่นี่นะคะ มีให้เลือกเยอะมากสตูดิโอ
ครับ
one bed one bed plus ด้วย แล้วก็ two bed นะคะ และ layout ห้องที่นี่นะคะ ก็มีหน้ากว้าง ให้คุณได้มีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตอยู่ได้สะดวกสบายมากขึ้นในห้อง พูดถึงห้องแล้วขอเข้าไปดูห้องตัวอย่างเลยได้ไหมล่ะ
ได้ครับผมครับเดี๋ยวตามดูข้างในกันเลยครับ
ค่ะ
เข้ามาดูส่วนแรกกันก่อนนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราเข้ามาก็จะเจอ living area กันก่อน ที่นี่เนี่ยเขามีพื้นที่ living area ขนาดใหญ่นะครับเป็นรูปตัว
ค่ะ
L ไล่มาตั้งแต่ด้านหน้านะครับ เชื่อมไปตรงส่วนกลางของห้องทั้งหมด แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาก็จัดตกแต่งให้ดูนะครับว่าในพื้นที่ต่างๆ ที่เขาจัดสรรจะให้เป็นฟังก์ชันในการอยู่อาศัยทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ระยะตรงนี้นะครับก็มีระยะพอสมควรที่เราสามารถใส่ทีวีไซส์ใหญ่กว่านี้ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ตำแหน่งแอร์สังเกตว่าแอร์ที่นี่ครับจะพิเศษกว่าโครงการอื่น
ใส่ไข่
เพราะว่าที่นี่35 บาทนะครับ ถ้าไม่ใส่ไข่ก็คือ
25 บาท
ครับผมครับ ไม่ใช่ครับแต่ที่นี่ครับก็เป็นของชาร์ปเข้ามาในห้อง
ค่ะ
เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์
ดิฉันมีอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
มีอะไรฮะ
ดูลาคลีน A+
มันคืออะไรครับผม
อันนี้เขาเป็นสีที่มันช่วยในเรื่องของแบคทีเรีย
อ๋อ
เขามีการนำสีแบบนี้เนี่ยมาใช้ในโครงการด้วย
อื
เขาก็จะคำนึงเรื่องเชื้อโรคสิ่งสกปรกที่ยุคสมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ม ครับ ก็เป็นมาตรฐานใหม่นะครับของการอยู่อาศัยแบบ
ใช่ค่ะ
New Normal ให้มันมีความสะอาดปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่านอกเหนือจากโซฟานะครับ ชุดวางทีวีตรงนี้เขาก็วางนะครับ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับ แต่เห็นว่าเขาวาง2ที่นั่งก็ยังมีพื้นที่หลวมๆนะ
ใช
ให้ทำงานอย่างอื่นให้ใช้งานอื่นได้อยู่
่
นี่เข้ามาด้านในครับ สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเห็นนะครับ ในพื้นที่ living area ที่ยังมีเชื่อมต่อกันนะครับ
อืม
ก็คือพื้นที่ที่เป็นมัลติฟังก์ชันตรงนี้
อ๋อในขอดูหน่อยว่าทำอะไรได้บ้างอุ้ยตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะนี่
ครับ มันจะมี โอ้โหเสียงอะไรฮะ
<laughs> เก้าอี้
อ๋อ คือคุณมีพื้นที่นะครับ ลึกเข้ามาตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งอยู่เชื่อมต่อนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างห้องน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ห้องครัวนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ทำอะไรได้หลายอย่าง คือถ้าเกิดปกติห้องทั่วไปมันจะมีพื้นที่แบบแค่แคบๆ
ค่ะ
ตรงนี้คุณจะมีพื้นที่กว้างหน่อย นี่เขาทำมาเป็น
แบบ workstation ใช
ห้องทำงานใช่ไหมครับ
่
ทำเป็นตู้เป็นชั้นอะไรขึ้นมาก็ได้ หรือถ้าอย่างเราเป็นคนชอบกินใช่ไหมครับเราก็จะเอา
ค่ะ ค่ะ ตู้เย็นมาอีกตู้หนึ่ง
ตู้เย็น side by side นะครับ
อื
มาวางไว้ตรงนี้เปิดกินอาหารตอนกลางคืนได้
ม โอ้โห
ครับ
ตู้เย็นใหญ่มาก
ชอบมากนะฮะ
ค่ะ พูดถึงส่วนนี้แล้ว เราขอ connect ต่อไปในห้องน้ำเลยละกัน
ครับผมครับ
ห้องน้ำนี่นะคะ ด้านในนี่คุณจะได้แบบนี้เลย แต่ว่า จะไม่มีฉากกั้นเปียกแห้งมาให้นะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ที่นี่นะคะเป็นของคอตโต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝักบัวนะคะ หรือจะเป็นก๊อกน้ำนะคะ รวมไปถึงโถสุขภัณฑ์นะคะ จะเป็นของโคเลอร์นะคะ
โอ้
นี่ห้องน้ำก็จะได้ตามนี้เลยเราไปกั้นฉากเองก็ได้ แต่ใครไม่อยากกั้นทำไง ซื้อเป็นแบบรั้วเป็นราวมาติดเนาะ
เวลามา
แล้วก็ติดผ้าม่านนี้ก็ยังได้นะ
นี่ทั้งโถสุขภัณฑ์ทั้งอ่างล้างหน้าเขาเป็นของโคเลอร์หมดเลยนะ
ค่ะ
แอสปายนี่เดี๋ยวนี้เขาใช้แบรนด์ดีนะเนี่ย
อืม
ถัดเข้ามาด้านในนะครับจะส่วน
ค่ะ
living area นี่คือพื้นที่ห้องนอน
เอ้ยห้องนอนกว้างอ่ะเฮ้ย
ห้องนอนกว้างมาก ก็คือใส่เตียง 6 ฟุตได้ก็ยังหลวมๆเลยนะครับห้องนี้
ค่ะ
คือสิ่งที่ทำให้ห้องมันดูโปร่งก็คือว่าพอเราวางเตียงครับพื้นที่ข้างเตียงซ้ายขวาและพื้นที่ปลายเตียง เหลือเยอะมาก
เลยเยอะมาก
นะครับ นี่เราเดินให้ดูนะฮะ เราเดินให้ดูครับ
แจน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 
คือถ้าเกิดเอาผู้ประกวด
ค่ะ
Miss Universe นะฮะ
อืม
ไม่ใช่นะ Miss Grand ที่เดินหมุนปุ๊บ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 แบบนั้นมา
ค่ะ ไหนแนะนำตัวสิเปิด มาแล้ว
Miss Grand เอราวัณ ได้เลย เพราะมันกว้างครับผม
ค่ะ ให้ตู้เสื้อผ้า built-in มาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะรวมไปถึงนี่โต๊ะเครื่องแป้งที่มาพร้อมกับลิ้นชัก
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยค่อนข้างจะครบ คุณก็หาเตียงไซส์ที่คุณชอบนะคะ
ครับ
มาใส่ตรงเตียงนอนเนี่ยติดกระจกด้วย
ครับ พื้นที่ที่สำหรับจัดวางเป็นตู้เสื้อผ้าก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งโต๊ะเครื่องแป้งไว้อยู่ใกล้ๆกันเรียบร้อยนะครับก็ใช้งานสะดวก
แอร์อยู่ปลายเตียง
จากในห้องนี้ครับ เดินออกมาห้องสุดท้ายนะครับ คือเป็นห้องครัว
ใช่ฉากกั้นบานเลื่อนเหมือนกันแบบโปร่งแบบนี้เลย
หลายๆคนที่ทำอาหารนะครับ
ค่ะ
แบบชอบ cooking ทำอาหารสดนะฮะ ห้องครัวแบบครัวปิดแบบนี้ก็ทำให้ลดกลิ่นรบกวนที่จะเข้าไปสู่ห้องอื่นๆได้นะครับเวลาทำครัวก็ปิดประตูนี้ไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิด นี่เครื่องดูดอากาศและที่สำคัญก็ยังอยู่ใกล้กับระเบียงด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เราจะ manage เรื่องการระบายอากาศของห้องครัวเนี่ยสามารถทำได้สะดวกมาก
ก็จะ flow ขึ้น ตรงนี้นะคะเขาจะเว้นที่ให้สำหรับใส่ตู้เย็น ตรงนี้พอดิบพอดีมาแล้วเรียบร้อยเคาน์เตอร์ครัวได้แบบนี้เลยนะคะ
ครับ
หน้าบานสีนี้เลย ก็มีเตาไฟฟ้าจากเทก้า แล้วก็ hood ดูดควันให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้เขาก็เว้นช่องไว้ให้คุณวางไมโครเวฟได้ แต่ถ้าใครไม่ได้อยากใช้ไมโครเวฟทำยังไง เอาไว้ทำอะไรได้ วางหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนอะไรก็ยังได้เหมือนกัน
อุปกรณ์เครื่องครัวอื่นๆที่ได้ใช้นะครับ ตัว top ของเคาน์เตอร์เขาก็ทำมาสวยงามนะ เป็นหินสังเคราะห์แล้วก็สามารถที่จะเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ มีพื้นที่ backsplash นะครับที่สำหรับป้องกันพวกน้ำมันไปติดผนังทำไว้เรียบร้อยแล้วเป็นกระเบื้อง
ค่ะ ใช่ พื้นที่ระเบียง นี่เขาเอายกคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ข้างบน
นี่ก็คือภาพรวมห้องแรกนะครับ ขนาด 32 ตารางเมตร เป็น one bed ที่มีขนาดไซส์ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ในฟังก์ชันต่างๆเนี่ยค่อนข้างโล่งนะครับ ให้เราใช้งานได้หลากหลายนะครับ
ค่ะ
ต่อไปอีกห้องหนึ่งที่โครงการเอามาโชว์เป็นอีกห้องที่น่าสนใจ unit highlight ก็คือเป็นแบบ one bed plus ซึ่งเป็น one bed plus ที่มีฟังก์ชันของห้องนอนได้ถึง 2 ห้อง ตามไปดูห้องหนึ่งกันเลยครับ
อืม ค่ะ
คนครับนี่เข้ามาอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้เป็นแบบ one bed plus นะฮะ
ห้องนี้เป็น one bed plus ขนาด 35 ตารางเมตรค่ะ
นี่คุณมาถึงคุณมาเปิดตู้เลยนะฮะ
ซ้อมว่ามาบ้านเพื่อน
ครับ
เพราะหลาย ๆ ครั้งที่มาบ้านเพื่อนนะคะ เราก็จะตรงเข้ามาเปิดตู้เย็นก่อน
อ๋อห้องนี้
ไม่ได้กินเอง เอาน้ำให้เพื่อนกิน ค่ะ
ตำแหน่งวางตู้เย็นนะครับ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามานั่งอยากกิน snack กินน้ำอะไรใกล้มือมาก
ใกล้มือมา
นะครับ ตรงนี้ได้เลยเหมาะกับคุณมากเลยคุณเหมาะห้องนี้เลย
ค่ะ
ในส่วนแรกนะครับของพื้นที่ห้อง living เนี้ยก็จะได้ตำแหน่งนะครับวางโซฟาทีนี้เนี่ยโซฟาห้องนี้จะเป็นแนวยาวละ
ค่ะ
ยาวกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้อีกนะครับ ก็ทำให้มีพื้นที่ในการนั่ง ได้หลายคนมากยิ่งขึ้นนะครับ
อื ม
คุณก็ใช้โต๊ะ มา matching กับตัวโซฟานะครับให้มันเป็นฟังก์ชันของนอกเหนือจากนั่งพักผ่อนก็นั่งกินข้าวได้ด้วย
ค่ะ
ก็ทำให้เป็นการใช้พื้นที่ space ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับเข้ามาด้านในฮะคุณบ่ามมาพาไปโชว์หน่อยพอเขาเอาตู้เย็นไว้นี้ด้านนี้จะเป็นไงครับ
ใช่ ค่ะ ตรงนี้เราก็เลยจะได้พื้นที่ครัวแบบเต็มๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นครัวเปิดนะ แต่ว่าเขาก็มีระยะในการทิ้งห่างออกมาสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าทำช่องเช่งอะไรแล้วก็กระเด็นโดนโซฟาเราก็ไม่ใช่เนาะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เยอะขึ้นนะคะ ครัวก็จะได้แบบเดียวกันเลยนะคะ ก็มีนี่อุปกรณ์มาตรฐานมาให้แล้วเรียบร้อย
ครับ
หลังจากนั้นพอเราทำครัวเสร็จทำไงต่อคะ
ทำครัวเสร็จก็ต้องเอาไปกินฮะ
ค่ะ เรากินเยอะเกินไป
เราไป
เราไปปล่อยก่อน
ปล่อยก่อน
ห้องน้ำนะคะจะได้แบบเดียวกันเลยกับห้องแรกนะ แต่อันนี้ก็จะดูกว้างขึ้นขยับขยายขึ้นด้วยความที่ตารางเมตรเขาใหญ่ขึ้น
เนี่ยกระจกในห้องน้ำกว้างมากเลยนะคุณจะแต่งหน้าเนี่ยแต่งตั้งแต่คิ้วซ้ายยันคิ้วขวานะฮะ
ค่ะ เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวคืน
ยืนติดกัน 4คนยังแต่งพร้อมกันได้หมด
ใช่คืนนี้เจอกันทองหล่ออ่ะงั้นแกมาแต่งตัวรวมตัวกันที่บ้านฉันอ่ะ
นะครับ อ๋อก็ยืนเรียงกันไปเลยนะฮะคือห้องน้ำในฟังก์ชันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันได้ขนาดนะฮะ
ค่ะ
layout เนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวกว้างนะครับ
อืม ถูกซึ่งเนี่ยมันไม่แคบเลยมันสามารถเดินสวนกันอันไหนลองเดินสวนกันสิ
นะครับ
อ่า
อ๋อดูว่าเดินสวนกันในห้องน้ำได้โอ้โหดีจังเลยนะฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ขอเข้าไปที่ห้อง plus ก่อนได้ไหม
โอเคนี่จะเห็นว่าออกจากหน้าห้องน้ำมานะครับมีห้อง2ห้องเลยแต่ดูไม่ออกเอ๊ะอันไหนห้องนอนหลัก
อืม แยกไม่ออก
ไซส์มันใกล้ๆกัน
เพราะว่าเขาใส่เตียงนอนได้แบบของจริง
ครับ ใช้เป็นกระจกบานเลื่อนนะครับกั้นทั้ง2ห้องก็ทำให้ห้องนี้เนี่ยมันโปร่งอยู่นะครับผมครับนี่ก็คือห้อง plus
ค่ะ
ที่เขาเปลี่ยนฟังก์ชันออกมาเป็นแบบห้องนอนนะครับคุณสามารถใส่เตียง3ฟุตครึ่งลงไปได้ก็เป็นห้อง plus ที่ใช้เป็นห้องนอนได้จริงๆ
ค่ะ
นะฮะแล้วทางออกไปสู่ตัวระเบียงก็จะออกจากห้อง plus นะครับ
อืม
เข้ามานี่เป็นห้องนอนหลักของห้องนี้นะครับดูดิฮะอันนี้สามารถใส่เตียง6ฟุต
ค่ะ
เต็มเหนียวเลยเพราะมันใหญ่มากนี่ก็คือหน้าตู้เสื้อผ้านะฮะ
ค่ะ
คุณสามารถแบบเปิดใช้งานได้นะครับ
อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้วางเตียงใหญ่ๆได้แล้วตรงนี้ก็ยังจะเดินได้อยู่เราก็มานั่งแบบจิบจิบกาแฟอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อคุณนั่งบนเฟรมกระจกจิบกาแฟ
นั่งแบบสวยๆไงแล้วก็แบบ
โอ้โห
จิบกาแฟนี่เก่งขาแล้ว
<laughs>
ยิ่งกว่าสควอตอีก
ตรงนี้ก็จะติดเป็นกระจกนะครับเป็นบานกระทุ้ง1บานด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่เขาก็ตกแต่งออกมานะครับให้เป็นห้องนอนทั้ง2ห้องก็คือห้องนี้ก็จะนับว่าเป็น ห้องที่มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณ ไม่มากไม่อยากจะใช้จ่ายไปกับห้อง2ห้องนอนแต่อยากได้ฟังก์ชันของ2ห้องนอนที่มีทั้งหมด2ห้องคุณสามารถเลือก One Bed Plus ที่นี่ได้นะครับ
ใช่เป็นเหมือนอีก
ใช้ได้เลย
step หนึ่งก่อนที่คุณจะเป็นครอบครัวขยาย ก่อนที่คุณจะไปห้อง two bed
ครับ
หลาย ๆ อย่างที่เขาจัดมาเนี่ยดูสบายลงตัว ใส่เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ใส่โต๊ะตรงนั้น จะบอกว่าถ้าอยากได้แบบนี้ทำยังไงรู้ไหม
ยังไงครับ
คุณต้องรีบจองค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ถ้าคุณจองแล้วถ้าคุณได้ 50 ห้องแรก
ครับ
คุณจะได้ทุกอย่างไปเล
โอ้โห
ย ใช่ รวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
ได้อะไรบ้างฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ครบชุด
ครับ
คุณจะได้วอลเปเปอร์ด้วยคุณไม่ต้องไปติดเอง
ผ้าม่านได้ไหม
คุณได้ผ้าม่าน
เครื่องใช้ไฟฟ้าล่ะ
ให้ด้วย
โอ้โห
แล้วก็ได้ส่วนลดค่ะ ถ้าคุณลงทะเบียนออนไลน์นะ ส่วนลดเนี่ย ถ้าคุณลงทะเบียนที่ลิงก์ที่ Living Sneak Peek แปะให้นะคะ คุณจะได้ส่วนลด 20,000 ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียว
On top ไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือความพิเศษของคนที่ เป็นเจ้าของ 50 ห้องแรกนะฮะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือห้องตัวอย่างทั้ง 2 ห้องที่โครงการ Aspire Erawan Prime ที่เราทั้งสองคนพามาชมกันในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูโครงการนะคะ ไม่ต้องขับรถมาก็ได้ แค่ take BTS สายสีเขียวนะคะ มาลงที่สถานีช้างเอราวัณนะคะ เดินเข้ามานิดเดียว คุณก็จะเจอกับ sales gallery ซึ่งพื้นที่ sales gallery ตรงนี้นะ ในอนาคตอ่ะเขาก็จะเป็นหนึ่งใน
ช็อปของโครงการด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เขามีให้หมด 5 ช็อปด้วยกัน
ครับ คือด้านหน้านี่มีตั้งแต่ร้าน Dioro
ค่ะ
มี 7-Eleven นะครับแล้วก็มีร้านข้าวด้วย
ขนาดใหญ่
เพียบพร้อมและก็อยู่ข้างหน้าโครงการเรานี่ก็สบายๆได้เลยใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวปลายเดือนนี้เขาก็จะเปิดสำนักงานขายให้เข้าชมกันก็มาดูกันได้นะครับ และถ้าใครชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนได้นะครับ ในช่องของ Living Sneak Peek ครับ
สวัสดีค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้านะคะ จะไปแอบดูโครงการไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกับพวกเราได้ที่นะคะ
แอบดู
คอนโด